ครับจะว่าสมแม่บ่ท่าน
เป็นบังแรกครับ ที่จะเข้าสู่ประเพณี
แซ่บแซ่บ
ครูปัง
ครับแซ่บอีหลีนะครับบ่ได้ย่อง
ล้างเองเลยนะครับบังนี้
มันออกเพิงๆอะนะ มันช้ำ
โอ้ยไปเสียอันจีจี้อย่างนั้น
เมื่อนี้น้องพาขึ้นราคาเหมาได้พี่น้องสองแปดหนึ่งบวกผู้ใหญ่
พอบ่มาหา
โอ้
ผ่าน
อีกอีกอีก
ยคือไกลหน่อยนึงว่ะ
น้องพาขึ้นกับสิออกมาแล้วล่ะ
อีกอีก อีกไหมเออพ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 อละพอละพอก็ได้
บางแรกแปดหนึ่งประมาณครับบางนี่กับแปดได้นี่ให้บ้านเขาเอามาอีก
บ่บ่ มันสิเผาหลายสุดเผาหลายเลย
เออโอเค
เนี่ย
ครูปังมาแล้ว
จำซื้อสิไป
อ่ะเหลือเวลายายเอาอีกคะแนน
ของของบักเงาะมีบ่บักเงาะนะ
เออถามเธอนะบ่มีหัน
ยอดไกลเลยนะ
ถามแนวมีก็ได้ เอามารถไอ้
ก็หลังคือเลยวะ
ลองหมออยู่บ่เออเอาเอา
นอนตีพุ่งไปถมที
อ่าลองนับไปครับสุรามาสองเจ็ดสี่
พร้อมครับจุฑามาศเจ็ดสี่
เอาอยู่บ่มาไล่อยู่บ่มาแม่
อืมเอาเลยเลยเลยขันมือเปื้อน
พากินบวกผู้ใหญ่พานสองแปดหนึ่งนี่แหละครับรุ่นเลย
บางนี่บางนี่ลามลามมาแรกของปีวะเนี่ย
นี่แหละครับ
วะ
อะไรครับ
บางนี่ลามมาแรกของปีวะฮะ
บังสอง
บางสองอะตีตี
แรกก็แทงแล้วเฮ็ดให้มันมันพลาดแทงบ่
เออ
มันปวดออกไปอยู่แล้วปวดมันห่างมาได้แล้วเฮ้ยมันก็คือไปดีมันเจาะน้ำมา
อ่ะ
ขี่ขึ้นหลาย
อ่ะก็ต้องฟัง
หนึ่งสองสามไปจุฑามาศ
อาลุนต่อและน้องมาขึ้นบอกพ่อใหญ่ผ่านสองแปดหนึ่งราคา
สามารถอ่อนบานจักหน่อยได้อจุฑามาศเด้อตัวพอได้อยู่จุฑามาศ
ลำตัวมันบินดีอยู่แต่ว่ายอดจะไปแตะน้ำไหล
ดูไป อ่อนหวานแน่ระดับเบิ่งกันเด้อราคาสอง
เจ็ดสี่
โอ้คือหลังคือเลยวะ
เอาวะเอ๊ะน้องพาคินบวกพ่อใหญ่ผ่านสองแปดหนึ่ง
เป็นไงบ้างฟังนี่อ๋อมาอยู่กับของลงนางแอนมาอยู่กับลงนางแอน
อ่ะ
อ่อนบ่
เตรียมไว้เลยครับเอาเลยนะครับเพชรบึงการแปด
อยากอ่อนอยู่
นี่ครับ
สิบแปดห้าเพชรบึงการ
สองเก้าศูนย์ครับสองร้อยเก้าสิบวินาทีครับของนกนางแอ่นสองร้อยเก้าสิบวินาที
ดึงสายมาเลยป๋าเทพ อยู่ในสาย
ติดติด
เพชรบึงการบ้างนี้อยู่ในสายฟ้าลุ้นเลยพี่น้องพันพร้อมละแปดสิบแปดห้า
เออ ติดเร็วเลยไหมเฮ้ย
ใส่ไปบังไฟ
เอาไปอยู่ครับของ
ครูปัง
ครูฝังสั่งลุยราคา
หกสิบ
หกศูนย์เหมือนกันครูฝังสั่งลุย
โอ้ยเบาเด้อ
มาแล้วคุณเอาคนว่า
ฝังมาแล้ว
ครับอ่ะเพชร
ได้ละได้ละคัดออกได้หรือด้านหลังให้มึงนี่
จากได้ดูที่ดอกราคาหกศูนย์จับระดับแล้วเราพอ
เออ
สิบแล้วเนี่ยครูฝังสี่สิบแล้วเนี่ย
เออ
ที่นี่นะครูฝังสั่งลุยสามร้อยแปดสิบห้าพันครับของเป็นบุญการส่วนของประโยคตามหลายที่สิบคนในรุ่นครับของประโยค
โอ้นี่นี่นี่
เส
เดี๋ยวครับเดี๋ยวนะ
หกศูนย์ได้เปรียบอยู่ครับของครูปังสั่ง
โอ้
โอ้เดี๋ยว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 
เส
โอ้นิ่งเบาเนี่ยครับเดี๋ยวเดี๋ยวเห็นมาครับผ้าแดงๆอ่ะ
เสโอ้นี่นี่นี่ โอ้ยอย่าลงหางเลย
โอ้อยากลงหางตี
เอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยว
โอ้อยากหาง
ออกออกแบบสิบออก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 แบบสิบ
เกือบลงหางอยู่เลยขนาด
หกห้าหกห้า
ขนาดตีบักลาย
ศูนย์หนึ่ง
แปดห้า
อยู่แปดสิบ
ฝังมาอยู่ครับผู้ฝัง
เจ็ดสิบเจ็ดสิบห้าเจ็ดสิบห้าเจ็ดเจ็ด
เจ็ดสิบแปด
แปดครับสองร้อย
เกือบลงหาง เกือบหางหน่อย
หนึ่งนาทีสองเจ็ด.